พามาดูว่าวสี่เหลี่ยม ทำใหม่ เพิ่งเสร็จตะกี้นั่นเอง นี่ พร้อมที่จะบินแล้ว ใหญ่ ส่วนสูง ความสูงของมันก็ประมาณ 2 เมตรกว่านิดๆ ส่วนความใหญ่ของมันก็เมตร 96 ความใหญ่ จากนี่ไปนี่ใหญ่ ส่วนหางมันก็ยาวไปนู่น ประมาณ 4 เมตรนิดๆ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ไม่รู้ เพราะยังไม่ได้ลอง มันยังไม่ถึงเวลาลอง อันนี้ใช้กาวผสมเชือก ผสมหลายอย่าง เดี๋ยววันลมดีๆ ก็จะเอาไปลองที่นา ไม่เคยทำใหญ่ขนาดนี้ เป็นผ้าร่ม สั่งมาจากออนไลน์ ทำได้สองตัว ถามละอีกตัวหนึ่ง มันขาดหายไปก็เลยต้องทำใหม่ <laughs> นี่ ใหญ่กว่าเก่า หางยาวกว่าเก่า ประเด็นมันก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น หางมันก็จะมีสามสี สีแดง สีเขียว สีดำ ตั้งตระหง่านอยู่ในกลางใจบ้านเลย ถ้าไว้ข้างนอกไม่ได้ เดี๋ยวมันหาย อ่ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ นะ นี่พามาดูของที่เราทำเสร็จใหม่ๆ ไอ้มุมแดงแต่เป็นสี่เหลี่ยม ไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้น ต้องติดตาม ขอให้เพื่อนๆ จงโชคดีมีชัย นอนหลับสบายๆ ตื่นขึ้นมาให้เจอเงินก้อนโตๆ ឲ្យមានប្រាក់ មានប្រាក់ สวัสดี